เราก็พยายามให้ใจของเรานิ่งอยู่กับลมหายใจ ไม่ต้องพูดอะไรมากมายภายใน ก็ปกติใจของเราพูดพูดร้อยแปดพันอย่าง ที่พูดแล้วก็เหมือนสถานีวิทยุ มันก็กระจายออกไปเรื่อยๆ มีความโลภในใจของเรามันก็เหมือนกระจาย กระจายคลื่นแห่งความโลภออกไป มีความโกรธมันก็กระจายคลื่นแห่งความโกรธ และสิ่งเหล่านี้มันจะสะท้อนกลับมา มันใช้เราเห็นเฉพาะสิ่งที่เราเห็นว่าน่าโลภหรือน่าโกรธ ไอ้สิ่งอื่นไม่เห็นมันมันกลบไปหมดเลย มันขับรถกลางคืนถ้าขับกลางวันก็ขับกลางวันก็จะเห็นทั่วไปหมดเลยเพราะแสงพระอาทิตย์มันส่องทั่ว แต่เวลาขับ ขับกลางคืน ก็จะเห็นเฉพาะ สิ่งที่อยู่ในไฟหน้ารถ ที่เขาสะท้อนกลับมา ก็จะเห็นชัดไอ้บางสิ่งบางอย่างแต่ทั่วไปมองไม่เห็นเลยมันมืดไปหมดเลย เนี่ยใจของเรามันมืดเพราะอันนี้แหละ มันจะเพ่งเฉพาะสิ่งที่น่าโลภน่าโกรธน่าหลง เพราะอะไรครับมันมีความโลภความโกรธความหลงมันออกจากจิตใจของเราแล้วก็สะท้อนกลับมา เพราะฉะนั้นเราอบรมจิตใจของเราให้มันสงบบ้าง พอใจของเราสงบสิ่งทั้งหลายเขาก็จะได้เปิดเผยความเป็นจริงของเขา ไม่ถูกกระแสของเรากลบไปหมดเลย เมื่อเห็นความความจริงของเขาเราก็ทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรให้ให้สมควรแก่ฐานะของเขา แก่ความเป็นจริง นี่เราจะอยู่ในโลกด้วยมีความสุข ด้วยความสงบสุข เพราะใจของเรารู้จักสร้างความสงบจากภายในเราต่างคนต่างต้องการ สันติภาพ มันจะมาจากไหนก็ต้องมาจากใจที่เราสร้างให้มันมีสันติภาพภายใน ไม่ทะเลาะกันไม่ส่งคลื่นออกไป เดี๋ยวพอใจของเราสงบแล้วเราจะเห็นว่า เราอยู่ในโลกได้โดยไม่ต้องทุกข์ ที่เราทุกข์อยู่นี่เพราะสิ่งที่ออกจากจิตใจของเราต่างหาก เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ตรงนี้ได้ อย่างอื่นก็พลอยสบายไปด้วย สงบไปด้วย